กระแตเดือดแรงโดนแซะหนียังไงเพลงก็มีกลิ่นลูกทุ่งอยู่ดี กระแตอาสยามโดยแซะแรงพยายามหนีกลิ่นลูกทุ่งแต่ไปไม่พ้นทำเอาเจ้าตัวร่ายยาวแจงทันทีพร้อมบอกมีวันนี้ได้เพราะลูกทุ่งจ๊ะทำเอาหลายคนไลค์แรงรัวๆ ถูกพูดถึงและจับผิดตลอดสำหรับนักร้องสาวกระแตอาสยามที่ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนมาหรือแต่งตัวแบบไหนก็ถูกสนใจไปเสียหมดและจับมาเป็นประเด็นได้ทั้งนั้น ล่าสุดเธอเพิ่งปล่อย เอ็ม วี เพลง Awake ซึ่งเธอใช้โปรดักชั่นนี้ทุ่มเทเต็มที่ทั้งแสงสีเสียงชุดและท่าเต้นโดยเธอบอกว่าตั้งใจมากๆ เพราะอยากให้งานนี้ออกมาดูมีพลังทำเอาหลายคนวิจารณ์อย่างมากมายและขอให้เธอคิดดีๆกับ เอ็ม วี เพลงนี้บ้างก็บอกว่าสวยมากชอบและคุ้มค่าแก่คนดูเป็นต้น ล่าสุดสาวกระแตเจอ feedback แรงจากแฟนๆรายหนึ่งที่มาแซะว่าไม่รู้ว่าเพลงพยายามจะเป็นแนวไหนหรือแบบไหนแต่ที่รู้สึกคือ เหมือยนพยายามจะหนีจากแนวเพลงเดิมของตัวเองแต่หนียังไงกลิ่นลูกทุ่งก็ตามมาอยู่ดีโดยสาวกระแตได้มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ผ่านแคปชั่นใหม่ในอินสตาแกรมว่ากลิ่นลูกทุ่งแล้วมันทำไมหรอคะ กลิ่นลูกทุ่งมันหอมนะมันน่ารักเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวกกลิ่นบ้านบ้านกลิ่นรถกลิ่นเงินกลิ่นทองกลิ่นธุรกิจพันล้าน กลิ่นความพยายามความปังทั้งหลายก็มาจากลูกทุ่งทั้งนั้นลูกทุ่งไม่ใช่ร้องง่ายง่ายนะเออเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขิงใส่เลยนี่ไงอย่ามาดูถูกกลิ่นลูกทุ่งนะจ้า แล้วนี่ไม่เคยจะหนีแนวเพลงเดิมคือจะหนีทำไมอะเพราะนี่ร้องลูกทุ่งได้ตั้งแต่ในท้องแม่ละนะคะมันอยู่ในสายเลือด ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาเรียกว่าหาทำสิ่งใหม่ๆมากกว่าคือจะให้ร้องแบบเดิมไปตลอดชีวิตเลยออกจะร้องสากลจะแรปจะร็อกจะหมอลำลิเก เกาหลีฝรั่งมันก็คือสีสันของโลกฉันมีสิทธิ์จะร้องทุกแนวที่อยากร้องแต่ชอบท้าทายกับงานใหม่ๆไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆ ชอบทำสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขค่ะสนุกดีและจะทำต่อไปอีกเรื่อยๆแม่ยังไม่หมดแรงหรอกใครอยากจะทำจะชอบอะไรก็ตามสะดวก แต่นี่ชอบทำแนวคาดเดาไม่ได้ห้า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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชอบก็ฟังไม่ชอบก็เลื่อนผ่านง่ายจะตายท้อดอกจันดอกจันปอลอนี่แค่เพลงเปิดตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิปทองคำสักปากของแม่นะ เดี๋ยวรอเพลงจริงแม่มาแน่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่แกงกะเลยทุยแน่นอนค่ะแต่ขอพักเหนื่อยแพ้ห้าร้อยห้าสิบห้าเริ่มแก่แล้วโว หลังจากสาวกระแตอัปเดตเรื่องราวไป หลายคนก็ไม่พลาดมาไลค์และปรบมือให้เธอ พร้อมบอกอย่าคิดมากคนชอบเพลงเธอมากมาย บ้างก็บอกว่ารักจะตายกระแตอาเก่ง เป็นต้น